เขาว่ากันว่าถ้าอกหักอ่ะมักจะชอบมาทะเลคิดว่าจริงไหม
ก็น่าจะจริงนะคะ
เพราะอะไรอ่ะ
มาทะเลแล้วมันสบายใจอะไรอย่างนี้
จริงค่ะ เขาบอกว่าถ้ามาทะเล ทะเลจะพูดกับเราว่า สู้
สู้
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะแล้ววันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสถานที่ที่เราอยู่เนี่ยสุดยอดมากเลยนั่นคือพัทยานั่นเองนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยจะเห็นคำว่าพัทยาซิตี้ด้วยนะฮะและวันนี้คอนเทนต์ของเรานะฮะจะมาถามสำหรับผู้ที่มาเที่ยวพัทยานะครับปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ถ้าหากว่าอกหักนะครับ ไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เราทุกข์ใจทะเลเนี่ยสามารถช่วยเยียวยาหัวใจให้กับเราได้หรือไม่นะครับคนส่วนใหญ่มักจะชอบไปทะเลกันหรือเปล่าในเวลาที่เขาอกหักนะฮะถ้าเป็นผมนะส่วนตัวถามว่าชอบมาไหมไม่จำเป็นต้องอกหักก็สามารถมาได้นะครับแต่ถ้าอกหักผมว่าทะเลก็สามารถช่วยเยียวยาได้เหมือนกันแล้วเพื่อนๆทางบ้านเราคิดว่าคนส่วนใหญ่เขานิยมมาทะเลกันด้วยเหตุผลอะไรและถ้าอกหักเขามักจะมาทะเลกันหรือไม่นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่าครับ
ชื่อน้ำลินค่ะ
ชื่อตูนนะคะ
มาทะเลเพราะเหตุผลอะไรฮะ
มาพักผ่อนก่อนขึ้นมหาลัย
เราอะ
พักผ่อนหย่อนใจค่ะ
เพราะว่าสนใจเขาว่ากันว่าถ้าอกหักอะมักจะชอบมาทะเลคิดว่าจริงไหม
ก็น่าจะจริงนะคะ
เพราะอะไรอะ
มาทะเลแล้วมันสบายใจอะไรอย่างนี้
จริงค่ะ เขาบอกว่าถ้ามาทะเล ทะเลจะพูดกับเราว่า สู้
สู้
ระหว่างทะเลกับภูเขาอะชอบอะไรมากกว่ากัน
ภูเขา
อ่ะชอบภูเขาเหรอ
แบบว่าธรรมชาตินี่ทะเลมันแบบลมอ่ะ
ภูเขาหนาวนะ
ห่มผ้า
เขาที่เจ็บที่สุด
เขาชอบคนอื่น
เขาชอบคนอื่นขอหนึ่งเขาที่เจ็บที่สุด
เขาไม่รัก
เขาไม่รัก โสดปะเนี่ยเราอะ
อืม
แสดงเอาเป็นว่าแล้วแต่คนถามแล้วกัน
W L S dot N A M R I N ค่ะ
เจ เอส ที ดอท ที ยู เอ็น โอ ค่ะ
ทะเลชอบบอกว่า
สู้ๆค่ะ
ผมชื่อทีครับมีแล้วครับ
มาทะเลเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอยากมาพักผ่อนครับพักกายผมว่ามันฮีลใจดีใช่มันสบายชิลๆนั่งดูพระอาทิตย์โง่ๆไปวัน
ถ้าให้เราแบบมาคนเดียวเลยไม่ได้มากับเพื่อนมาปะ
ๆมาครับ
ก็มาเนาะ
ใช่
มาทะเลตอนอกหักเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราแบบนึกถึงความหลังตอนที่เรามีความสุขอะไรเงี้ยหรอไม่ยิ่งดำดิ่งเหรอ
คือยังไงเราก็นึกถึงอยู่แล้วแต่ว่า เราก็ต้องเอาเขาไปเก็บไว้ที่ที่หนึ่งอยู่แล้วเราก็ต้องเอาเขาไปเก็บไว้ที่ที่หนึ่งอยู่แล้ว
เผื่อมาแล้วได้เจออะไรที่ดีกว่าเดิมด้วย
ใช่เจอเจออะไรใหม่ๆดีกว่าเพราะที่นี่ก็มีคนเยอะคนมากมาย
อ๋อ นี่ก็มีคนเยอะนะคิดว่าของขึ้นชื่อของพัทยาเนี่ยมีอะไรบ้างอะนอกจากทะเล
ผมมาพัทยาทีไรผมก็กินเคบับ
เคบับ
ใช่เคบับเนื้อตรง
Walking Street ปะ
Walking Street ใช่
อ๋อไปไหมยังวันเนี้ย
เดี๋ยวจะไปหลังจากนี้แหละครับ
อยากจะฝากบอกอะไรกับทางบ้านสำหรับคนที่อกหักและชอบมาทะเลบ้างครับ
อยู่กับตัวเองเยอะๆครับรักตัวเองเยอะๆแล้วก็มีอะไรอีกเยอะครับที่เราจะต้องเจอ T R W T underscore T W E ครับ
ชื่อเค้กค่ะ
เอื้องค่ะ
มาเที่ยวกับเพื่อนค่ะ
เราอะเหมือนกัน
ค่ะ เพราะว่านัดกันไว้ตั้งแต่นานแล้ว ว่าแบบจะมาเจอกัน
นัดยากปะ
ไม่ยากค่ะ เพราะว่า <laughs> ก็ไม่ยาก
จริงค่ะ มันแบบว่าได้ซึมซับบรรยากาศ
ได้ซึมซับบรรยากาศ
ใช่ แล้วก็มาปลอบใจตัวเองอยู่ที่นี่
คิดว่าไม่จริงเพราะว่าอกหักก็เขาก็ไปทุกที่อะค่ะ
ไปได้หมดเลยใช่ไหมระหว่างภูเขากับทะเลถ้าให้เลือกหนึ่งอย่างเลือกอะไร
ทะเลค่ะ เพราะว่าอยู่ที่เชียงใหม่แล้วแบบมีแต่ภูเขาค่ะ ก็เลยเบื่อแล้ว
เราเป็นคนเชียงใหม่
ค่ะเรียนมช
โอ้เด็กมชด้วย ทะเลเนี่ยถ้าให้เลือกระหว่างมาตอนช่วงอ่ากลางวันกับกลางคืนจะเลือกอะไร
กลางคืนค่ะ เพราะชอบแบบถ่ายรูปเปิดแฟลชอะไรอย่างงี้หนูว่าสวย
กลางวันค่ะ เพราะว่าถ่ายรูปสวยกว่า
ก็สู้ๆนะคะ ผ่านมันไปให้ได้ไวๆ
มาหาที่ทะเลก็ได้
ใช่ คนใหม่หาที่ทะเล
ฝรั่งแจ่ม
เออก็ได้นะ
ไม่ต้องเสียใจมากรักตัวเองดีกว่า
อืมคนอกหักนะครับ
ค่ะ
ทะเลเยียวยาได้นะฮะ
ชื่อพีทครับ ลมมันเย็นดีครับ แล้วก็พาเพื่อนออกจากบ้านมาบ้างอะไรแบบนี้
อ๋อปกติเพื่อนแบบติดบ้านไม่ค่อยออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับผม ทะเลอะมันเป็นที่ที่แบบปล่อยจอยออกมาได้ได้เต็มที่อ่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในห้องนานเข้าอ่ะ อารมณ์มันก็จะดิ่งใช่ป่ะนะครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเศร้าอะไรแบบนี้
ถ้าระหว่างภูเขากับทะเลเลือกอะไร
โอ้ทะเลแน่นอนครับ เป็นตอนเย็นอ่ะ สบายสุดเลย
ตอนเย็นสบายสุด
ครับ
มันไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อนครับผม ถ้าบ้านอยู่ใกล้ทะเลก็มาได้ครับผม ก็ดีกว่าเก็บตัวเงียบๆอะไรแบบนี้
ถ้าให้มาคนเดียวมาปะ
ตัวเองก็ชอบมาคนเดียวครับ
อ๋อมาคนเดียวอยู่แล้วด้วยเนาะ
P E T E V I B E แล้วก็ O N L Y ครับ
ยาน่าค่ะ เดียค่ะ
แล้วสองคนวันนี้มาทะเลเนี่ยมีเหตุผลที่มาไหมว่ามาเพราะอะไรฮะ
มาถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปกันเลยฮะ
ไม่จริงค่ะ
เราอะ
จริงค่ะ
ทำไมฮะ
หนูไม่เคยคิดจะมาเวลาอกหักเพราะว่าหนูไม่ค่อยอกหักค่ะ
ไม่เคยอกหักด้วยอ๋อสวยไง ถ้าเราอกหักขึ้นมาเนี่ย เราคิดว่าที่ไหนมันเยียวยาให้เราได้บ้าง
น่าจะอยู่ห้องนอนนะคะ
ได้ค่ะ มานั่งโง่ๆริมทะเลค่ะ เผื่อทะเลจะพัดพาความเศร้าจากเราไปได้บ้างค่ะ
ถ้าให้เลือกมาทะเลเนี่ยอยากมาตอนกลางวันหรือตอนคืนมากกว่า
ตอนกลางคืนค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ถ่ายรูปตอนกลางคืน
แสงมันฟอ
สวย
สวยกว่าเหรอไม่เราต้องบอกว่ากลางวันกลางคืนไม่สำคัญหนูสวยอยู่แล้ว
ท่านหนูสวยอยู่แล้ว
ค่ะ A L I A N A R O D R I G U E Z underscore ค่ะ
M A Y D E A R S ค่ะ
น้ำหวานค่ะ
วันนี้น้ำหวานมาทะเลเพราะอะไรฮะ
หนูอกหัก
อกหักเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
เขามีคนใหม่ หนูดีไม่พอ บรรยากาศมันดีอ่ะ ยิ่งมานั่งกินเหล้านั่งคุยระบายความเครียดอะไรเงี้ยมันเหมือนปลดปล่อยไปกับน้ำทะเลอ่ะ
ไม่ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องนะเราไม่ดีอยู่แล้ว แต่แค่คนนั้นนะเขามองไม่เห็นสิ่งที่เราดีแค่นั้นเอง โอ้ยไม่ร้องไม่ร้อง มีเพื่อนคอยระบายอยู่
อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน
อนาคตยังเจออะไรเยอะ แถวทะเลเนี่ยฝรั่งเพียบ
จริง
เออใช้แล้ววะ
ดีมากค่ะ บอกตรงๆพัทยางานดีมาก หนูว่ามาทะเลดีกว่าการไปกินเหล้าไปเที่ยวตามผับ มันระบายความเครียดเราอยากคิดอะไรอยากพูดอะไรออกมาก็พูดเล่าให้เพื่อนฟังได้หมดทุกอย่าง
แล้วถ้าให้มาคนเดียวมาปะ
ไม่ไหวอ่ะพี่
ไม่ไหวอ่ะพี่
ไม่มีคน
ร้องไห้ตาย
ตามใจ ขอให้น้องโชคดีเจอคนใหม่ไวๆโอเค
มีคนใหม่ขอเป็นต่างชาตินะคะ คนไทยคงไม่เอาแล้วอ่ะ bye bye เลยอ่ะ
คนไทยดีๆมีอีกเยอะ
โอ้พี่
โอ้พี่
ฟรองก์ครับ
เฟิร์นค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าจริงครับ
คิดว่าจริงค่ะ
เพราะอะไรครับ
มันค่อนข้างที่จะสงบเนาะ มันมีเสียงคลื่น มีเสียงลม อยู่กับตัวเอง healing ตัวเองไปในตัวด้วยค่ะ
กลางวันกับกลางคืน อยากมาทะเลในช่วงเวลาไหนมากกว่า
ช่วงกลางคืนครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันสงบครับ
ชอบช่วงพระอาทิตย์กำลังตกอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าบรรยากาศค่อนข้างดีใจฟูเวลาเห็นแบบพระอาทิตย์ดวงโตๆกำลังแบบจะตกลงมาทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงขอให้เจอคนที่ใช่เร็วๆนะครับ อาจจะเจอที่ทะเลก็ได้
ให้ทะเลแบบโอบกอดเราแล้วก็เยียวยาตัวเองกลับมารักตัวเองไวๆค่ะ
underscore เอช เอ็ม อาร์ ครับ
F E R N W I I L A ค่ะ
ชื่อฟุกครับ
ฟุกมีแฟนยัง
มีแล้วครับ ผมชอบ feel ทะเลครับ ลมพัดเข้าตัวไงครับผม
ถ้าอกหักสิ่งแรกที่นึกถึงคือทะเลเลย
ครับ มาคนเดียวก็มาครับ
มาคนเดียวมา
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะ
บางทีก็มานั่งปล่อยใจครับ เดินลงทะเลบ้างอะไรบ้าง
แล้วขึ้นมาปะ
ขึ้นครับ ขึ้นขึ้น <laughs> ขึ้นครับ
สมมตินะ เคยพาแฟนมาที่นี่
ครับ
อ่าแล้ววันหนึ่งเลิกกันเราจะกลับมาที่นี่อีกไหม
กลับมาครับกลับมา ก็ถ้าเกิดเราอกหักนะครับผมอย่าทำร้ายตัวเองนะครับ ให้พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีความสุขอ่ะอย่างเช่นมาทะเลก็ได้ครับหรือไปกินของอร่อยก็ได้ครับใช่
ชื่ออาร์ตครับ
โบค่ะ
อยู่ห้องร้อน
อยู่ห้องร้อน
ไม่มีอะไรทำค่ะอยู่
อ๋อไม่มีอะไรทำถ้าจะมาทะเลเนี่ยอยากจะมาในเวลากลางวันหรือกลางคืนมากกว่ากัน
กลางคืนเย็นเนี่ย
สบายนะเราอะกลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนค่ะ
กลางคืนภูเขากับทะเลเลือกอะไร
ภูเขาค่ะ
เลือกภูเขาเหมือนกันเลย
ชอบดูหมอก
ชอบดูหมอกเขาอะไรเจ็บที่สุด
เขาไม่รัก
เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ฟังคำตอบจากทางบ้านกันไปแล้วนะฮะส่วนใหญ่นะครับอกหักมักก็อยากจะมาเที่ยวทะเลนะครับแล้วเพื่อนๆทางบ้านล่ะครับคิดว่าทะเลเนี่ยช่วยเยียวยาหัวใจให้สำหรับคนที่อกหักได้หรือไม่นะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะฮะและใน อี พี หน้านะครับเราจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนๆสถานที่ไหนคำถามหัวข้ออะไรก็รอติดตามกันได้เลยครับส่วนวันนี้กับผม เค เค คนดีคนเดิมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่ อี พี หน้าครับ